เดี๋ยวเราจะข้ามไป ท่า พรานนกนะครับฝั่งโน้นวังหลัง ไปตามหาขนมปังวังหลังให้ นางคุณพี่ตัวแสบค่ะ ผมบ่นอยากกินมานานแล้วก็เลยวันนี้ไม่มีเวลามากนะก็ เดี๋ยวข้ามน้ำไปซื้อให้นางแล้วกันแล้วก็ได้กินเองด้วยไปดูกันว่าจะได้ หน้าอะไรกลับไปบ้างนะครับ ร้านอยู่ไหนวะไม่เคยมา ได้กลิ่นหอมหอม อ๋อนี่ไงอยู่นี่ อันนี้เป็นสาขา2วังหลังเบเกอรี่เจน2
แม่ไปไหนวะ
อันนี้อันเล็กนะคะ อันใหญ่ต้องด้านใน
เอ้ย อ๋อตอนนี้ใช่ไหมครับ
ได้ขาวๆขวามือวางหลัง หรือไม่ก็ด้านนอกก็ได้
อ๋อ อันเล็กก็คือไซส์มันเล็กกว่าแค่นั้นเองอ๋อเดี๋ยวเราสั่งนะมันจะมี2ไซส์นะครับอันเล็ก
มีค่ะ
สั่งยัง
ยัง
อ้าวสั่งเลย
อ่ะเบคอน
เดี๋ยวนะของพี่สายไซส์เล็กนะ
บอกเขาแล้ว
หยองมายองเนส
ไม่เคยทำ
เอามาจากไหน
ไม่เคยทำ
เอาเมนูมาจากไหน
ผมใส่ผิดร้านลูกเกด
เบคอนหนึ่งลูกเกดหนึ่ง
แล้วก็อะไรจ๊ะ
สลัดล็อบสเตอร์ crayfish
โอ๊ยลูก
งั้น
หนูอ่านเมนูร้านพี่ก่อนไหม
ต้อง
นี่ผมใส่ร้านอื่นแน่เลย
ฟังนะสามร้านอะสินค้าจะไม่เหมือนกัน
อืม
สลัดพี่จะมีแค่สามสลัดถ้าล็อบสเตอร์หนูต้องซื้อร้านใน
อะไรอ่ะเอาร้านนี้แหละ หมูหยองพริกเผา แล้วก็ สลัดทูน่าเป็น 4
สลัดแฮมเนาะสลัดต้องไปซื้อร้านในร้านเดียวขายร้านเดียว
เอาไปเอาที่เดียวให้จบ สลัดแฮม สลัด
จ้าสี่อัน
เออโอเค เนี่ยไม่เคยกินก็อย่างนี้เลยนะโดน
145ค่ะ
แล้วก็ของตัวเองลืมสั่งเอ้าตายละของตัวเองเอา รวมแฮมอันหนึ่ง อันนี้ส่งกลับบ้าน
รวมแฮมกับอะไรคะ
รวมแฮมอย่างเดียวจะกินเอง
อันนี้อันเล็กนะคะ
รวมแฮมกับเนยสดมีไหม
นี่จ้ะ
เอาเนยสดด้วย
หยองหนึ่งใบเตยหนึ่ง
ช่วยอ่านเมนูก่อน <laughs> แม่ค้าจะกินตับนะคะเมื่อกี้ งดสแกนเอาตายห่า เดี๋ยวไปกดงดสแกนนะฮะเดี๋ยวไปกดก่อน
เงินส่วนตัวค่ะ ใช่หรือว่าถ้าจะสั่งใน
สแกนนะ2ทั้งหมด215นี้ร้านนี้จะเป็นไซส์เล็กนะเพราะว่าดีแล้วแหละเขาจะได้กินแบบ คน ที่สั่งจะได้กินแบบเบาๆก่อนไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวอ้วนนะคะ
120 บาทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านใหญ่กัน เนี่ยฮะอันนี้ร้าน2นะเดี๋ยวเราไปดูร้านใหญ่กันอันนู้นจะตัวใหญ่กว่าก็ประมาณ50-60แล้วแต่อันนี้เจน2นะ นี่ค่ะได้มาแล้วฮะ แม่ค้าจะกินตับเอาครับเมื่อกี้ไม่อ่านเมนูหรือว่า <laughs> สลัดกุ้งเคฟิชมันอยู่อีกร้านใหญ่นะ ไปดูก่อนอ๋อนี่ไงอยู่ตรงสาขาใหญ่ เดี๋ยวไปดูสิ อ๋อร้านนี้ก็มี รับเฉพาะเงินสดเท่านั้นแถวที่2เดี๋ยวเรามาดูเมนูร้านนี้ที่ อ๋อร้านนี้จะมีกระเทียมเนยสด มี หมูสับไข่เค็ม ล็อบสเตอร์อะไรไม่มีนะ แล้วก็อ๋อนี่ก็ตัวใหญ่กว่านิดนึง อันนี้จะมีอันนี้เป็นพิซซ่า ในแถวที่3อ๋อมันจะใหญ่กว่านะ ขนาด ก็เอาอันเล็กไปดีแล้วจะได้กิน หลากหลายแล้วก็ไม่ต้องกินอันเดียวเยอะเกินกินอันละนิดอันละหน่อยนะ
เอาถึงเย็นเลยจ้าแวะก่อนได้นะ
งั้นได้ของเขาแล้วเดี๋ยวเราข้ามน้ำกลับไปส่งกันกับ การขนส่งของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับที่ค่าส่งน้ำหนักไม่เกิน2กิโลคิดที่30บาท ส่ง1คืนถึงนะฮะพรุ่งนี้ก็ถึงปลายทางแล้วทำให้ขนมปังของเราเนี่ยอยู่ได้โดย ไม่เสี่ยงกับการเสียนะเพราะมันเสียง่ายเราไปขึ้นท่ามหาราชนะฮะ ไม่รู้ ไม่รู้ไส้อะไรเป็นไส้อะไรแล้วตอนนี้ แล้วแต่ดวงนะคุณครู อันนี้น่าจะเป็นแฮม ไป แพ็คเคอรี่ไปส่งรถไฟนะ จากกรุงเทพ เดี๋ยวไปส่งของก่อน จุดส่งพัสดุขนาดเล็กอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปกันเลย แต่ว่าที่ส่งไม่รับเงิน โอนนะครับ ต้องใช้เงินสด นี่นะจุดรับส่งที่ประตู 13 นะครับ หรือว่า เสร็จแล้วครับ 30 บาทถึงพรุ่งนี้แน่นอนครับที่สถานีปลายทางสำหรับใครที่อยากจะส่งพัสดุนะครับแบบด่วน 24 ชั่วโมงถึงปลายทางกับการรถไฟก็มาใช้บริการได้ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ค่าส่ง 30 บาทน้ำหนักต่อกล่องไม่เกิน 2 กิโลกรัม รับรองถึงภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เหมาะสำหรับเป็นผลไม้หรือว่าเป็นพวกขนมที่ต้องการความเร่งด่วนในการส่ง เพราะถ้าส่งเอกชนเจ้าอื่นอาจจะเกิน 1 คืน 24 ชั่วโมงได้ ขนมหรือผลไม้นั้นอาจจะ ไม่สดนะครับ แต่ถ้าเลือกรถไฟก็เร็วดีนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าส่งมันก็แค่ 30 บาทในความจุ 1 กล่องไม่เกิน 2 กิโลกรัมก็ถือว่าถูกนะครับ เราสามารถคำนวณหรือว่าแพ็คสินค้าโดยชั่งน้ำหนักมาจากที่บ้านก่อน เราก็จะรู้ว่าโอเค กล่องนี้มันไม่เกิน 2 กิโลที่ เขากำหนดไว้มันก็จะ save ค่าใช้จ่ายเราได้นะครับ สำหรับผู้รับก็ไปรับที่สถานีที่นัดหมายกับเราไว้ที่สถานีปลายทางได้เลยนะครับพรุ่งนี้ก็ สินค้าก็จะไปถึงแล้วนะครับ